อ่าวันนี้เป็นวันที่ออกมาซ้อมอีกวันหนึ่งนะครับ ในเรื่องของพวกเกียร์ก็ ใช้ได้แล้วนะไม่มีปัญหาอะไรนะ วันนี้ก็จะเป็นการซ้อมเอ่อ สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ สิบห้านาที สิบห้านาที สองเซตนะครับ แล้วก็พักระหว่างเซตสิบนาที อ่าเดี๋ยวก็ลองไปดูกันเลยนะครับว่า ทำได้ไหมอะไรยังไงนะครับ ผ่านมาเส้นศรีนครินทร์นะครับ เส้นศรีนครินทร์ที่ กำลังทำรถไฟฟ้าอยู่นะ จำไม่ได้ว่าทำสายสีอะไรนะครับ แต่ว่า ก็เป็นที่รู้กันว่าถ้าทำรถไฟฟ้าก็ รถติดมากแน่นอนนะฮะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแถวแยกพัฒนาการนะครับ ตรงนี้แหละที่มันจะติดจริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีทางรถไฟด้วยนะ คือทุกคนก็จะอยากรีบให้ไปก่อนที่ รถไฟจะมานะครับ คือปกติตรงนี้เนี่ยก็ติดอยู่แล้วนะ พอรถไฟมาแผงกั้นรถไฟลงปุ๊บ มันก็จะยิ่งติดยาวเข้าไปอีก แล้วมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่าเนี่ยทางรถไฟ คนแถวแยกพัฒนาการละแวกศรีนครินทร์ก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ อ่าเริ่มเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบวัตต์ สิบห้านาทีแรก เพิ่งจะผ่านไป หกนาทีเองนะครับแม่ โอ้ยนาทีสุดท้าย ครบแล้ว
อ่าครับผมก็มาอธิบายกันเล็กน้อยนะฮะสำหรับการซ้อมในวันนี้นะ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบห้า นาทีนะครับ สองครั้งพักเซตละ สิบ นาทีนะ พักระหว่างเซต สิบ นาที โอเคก็ มาดูนะครับ ความเร็วเนี่ย เฉลี่ยความเร็วก็อยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนความเร็วสูงสุดก็ได้ ห้าสิบห้า เลย คือช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ทวนลมนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีจังหวะที่เราลงสะพานลงมา ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะทำความเร็วได้มากพอสมควรนะ แล้วก็มาที่ power ก็เฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่า ผ่านพอดี ก็เป๋ไปเป๋มาอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากกราฟ ก็มันจะมีช่วงที่กราฟตกลงไปบ้างอ่ะ ก็บางทีมันอาจจะเป็น จังหวะที่ลงสะพานนะครับ หรือไม่ก็เป็นจังหวะที่ผมผ่อน ขาตัวเองลงมานี่แหละ ในส่วนของ heart rate ก็เฉลี่ยหัวใจอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ส่วน max เนี่ยก็เกือบจะไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ทีนี้ก็มาดูรอบขา คือผมว่า เอ่อ รอบขาก็เฉลี่ยต่ำไปนิดนึง จริงๆแล้วมันก็น่าจะ มีเฉลี่ยรอบขาที่สูงกว่านี้นะครับ ถ้าได้สัก แปดสิบห้า ขึ้นไปก็น่าจะดี อันนี้มันแค่ แปดสิบสาม นะ คือ ผมเองก็พยายามที่จะทำวัตต์ให้เยอะขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งการควงขาให้ได้วัตต์สูงเนี่ยมันก็จะเหนื่อยมากกว่าเดิม เราก็เลยใช้เกียร์หนักนะ พอใช้เกียร์หนักเนี่ยรอบขามันก็จะตกลง ก็ถือว่าทำได้พอผ่านนะครับ ก็เส้นแดงผ่าแปดนะ เฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ วัตต์พอดี โอเค เดี๋ยวก็ไปต่อกันเซตที่สองนะครับผม
ก็ตอนนี้ พักระหว่างเซตนะครับสิบนาทีตอนนี้ผ่านไปแล้วห้านาทีนะ เออ เออไอตอนพักนี่มันแป๊บเดียวนะครับ แต่ไอตอน เข้าเซตนี่มันนานเหลือเกินมันนานแบบ เหมือนมันไม่มีวันจบสิ้นน่ะเออ เฮ้ยนาทีสุดท้าย หมดแล้วไม่ไหว กาก
มาถึงเซตที่สองนะครับ หมดเห็นเห็นเลยนะฮะ ข้ามไปตรง power เลยนะครับ ไม่ต้องไปดูความเร็วเลย คือ เอ่อ ได้ไม่ถึงเกณฑ์เลยนะครับ ไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม นะครับ ในขณะที่หัวใจเนี่ยก็สูงกว่าเดิมนะ คือเฉลี่ยก็ขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ เพราะว่าเซตแรกเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ใช่ไหมครับ แต่นี้ขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เลย แล้วก็แม็กเนี่ยก็ขึ้นไปอีกนิดนึงเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ส่วนรอบขานี่ยังตกลงไปอีกนะครับ โอ้โห นี่คือหมดยิ่งกว่าหมดเลยนะฮะ ตกไปเฉลี่ยอยู่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ คือช่วงนี้เนี่ย เอ่อ มันจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะตามลมนะ คือโอเค การตามลม การที่เราจะทำวัตต์ให้มากขึ้นมันก็อาจจะยากหน่อยใช่ไหมครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเราปั่นตามลมเนี่ย แรงที่เราปั่นจักรยานเนี่ย มันก็จะเบาขึ้น การทำวัตต์มันก็จะยากขึ้นหน่อย แต่ก็อย่างว่าครับ คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนข้ออ้างนะครับ เพราะว่าถ้ากำหนดมาแล้วว่าจะต้องทำให้ได้ สองร้อยห้าสิบ ก็ควรจะทำให้ถึงนะ คือผมก็ปรึกษากับ เจ โอ นะครับ ที่คุมซ้อมผมนะครับ ก็ให้ความเห็นมาว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ขาดแป้ง หรือโหลดคาร์บไม่พอนั่นเองนะครับ ซึ่ง การที่ผมซ้อมวันนี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้พกอะไรไปกินเลยนะ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้แรงเราหมดง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม
เสร็จแล้วนะครับการซ้อม สองร้อยห้าสิบวัตต์ สิบห้านาทีสองรอบ อ รอบที่สองก็ ไม่ได้ตามเป้าเลยนะฮะ ได้ประมาณสองร้อยสี่สิบอะหายไปสิบวัตต์ คือ ยังไงดีไม่รู้จะอ้างยังไง คือมันมีขึ้นสะพานอะไรอย่างงี้นะครับไอ้จังหวะขึ้นนะเราก็ทำวัตต์ได้สูงนะ แต่ช่วงลงมันก็วัตต์ตกกันนะ แล้วเหมือนว่ามันจะตามลมนิดๆด้วยไง แต่ว่ามันก็เป็นการอ้างนะครับคือ ทำไม่ได้มันก็คือไม่ได้แหละมันไม่เกี่ยวหรอกว่า อ๋อพอตามลมแล้ววัตต์ตกอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้นะครับทำ ผ่านได้แค่ครั้งเดียว ถ้าจะให้มันดีมันก็ต้องผ่านให้ได้ทั้งสองครั้งนะ ก็เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับผม
สำหรับการซ้อมแบบนี้มันก็คือการซ้อมในโซน Threshold นะครับผม คือเวลาที่เราไปแข่งขันเนี่ย เราจะไม่ได้ปั่นในโซนที่สบายๆอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการซ้อมในโซน Threshold เนี่ย มันก็จะสร้างความทนทาน สร้างความอึดให้เราในการปั่นโซนสูงๆได้นั่นเองนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามไปหาข้อมูลมาเพื่อตอบให้นะฮะ สำหรับการซ้อมวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกัน ขออนุญาตไปพักดื่มกาแฟก่อนละกันนะฮะ แล้วเจอกันคราวหน้านะครับผม สวัสดีครับ